จะเป็นยังไงเมื่อบริษัทผลิตรองเท้าบาสเกตบอลเล็กๆรวมลาลายเซ็นนักบาสชื่อดังเพื่อหวังมีส่วนแบ่งทางการตลาดแต่ผลลัพธ์นั้นกลับไม่เป็นดังคาดสวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าเรื่อง AIR นำแสดงโดย Matt Damon Ben Affleck Jason Bateman และ Viola Davis ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับณ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ Converse มีส่วนแบ่งการตลาดรองเท้าบาสเกตบอลสูงถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ Adidas ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับสาม Nike ที่มีส่วนแบ่งแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วภาพก็ตัดมาที่ซันนี่แมวมองจอมเสี่ยงโชคของบริษัท Nike กำลังบ่นกับรองประธานชื่อฮาวเวิร์ดเรื่องทำไมนักกีฬาชอบไปเซ็นสัญญากับ Converse และ Adidas มากนักฮาวเวิร์ดเลยพร่ำข้อดีของพวกนั้นไปเรื่อยและบอกคุยชมทั้งวันคงไม่จบก่อนจะไปแซะรองเท้าวิ่งอย่างไนกี้ซึ่งไม่มีทางติดตลาดคนดำได้เพราะคนดำไม่ชอบวิ่งซันนี่ที่รำคาญเลยตัดบทไปถามถึงนักกีฬาที่ฮาวเวิร์ดเพิ่งเซ็นมาว่าเซ็นมาได้ยังไง ฮาวเวิร์ดเลยเฉลยว่าติดต่อผ่านแม่เพราะในครอบครัวคนดำแม่แม่มักจัดการเรื่องทุกอย่างจากนั้นก็นินทาสโลแกนใหม่ Just Do It ที่ฮาวเวิร์ดไม่ชอบเพราะมาจากคำพูดสุดท้ายของนักโทษประหารก่อนโดนผู้คุมยิงเมื่อซันนี่มาประชุมร็อบรองประธานการตลาดก็อยากให้ทีมงานเซ็นสัญญาผู้เล่นมาสามคนจากห้าสิบรายชื่อที่คัดเลือกมาโดยยกเว้นสามอันดับแรกคือโอลาจูวอนแซมโบวีและไมเคิลจอร์แดนซึ่งทีมก็เสนอมากมายทั้งชาวบาร์คลีย์แลนแคสเตอร์กอร์ดอนหรือจอห์นสต็อกตันทำให้ซันนี่รำคาญทีมงานเพราะพวกที่พูดๆกันอยู่แทบไม่มีความรู้เรื่องบาสกันเลยสักคนสักพักก็นำเรื่องนี้ไปบ่นกับร็อบในห้องน้ำนั่นเป็นเพราะจริงๆแล้วมีรายชื่ออยู่ในใจคือจอร์แดนเพียงแต่ต้องการเงินเพิ่มร็อบจึงปฏิเสธเสียงแข็งเพราะบริษัทกำลังแย่นั่นเลยทำให้ซันนี่เซ็งมากต่อมาซันนี่ก็มารายงานผลการประชุมกับฟิลหรือ ซี อี โอ ซึ่งพอเขาบ่นเรื่องแผนงานของร็อบฟิลก็โวยวายเนื่องจากบริษัทกำลังขาดทุนต้องเลิกจ้างพนักงานไปถึงหนึ่งในสี่และทางคณะกรรมการก็ต้องการไล่ทุกคนออกด้วยเขาเลยแกวะไปว่าปีที่แล้วไนกี้มีรายได้จากรองเท้าวิ่งกว่าเก้าร้อยล้านแต่กลับให้งบรองเท้าบาสไม่ถึง สามแสน ฟิลเลยอ้างนู่นอ้างนี่ทว่าซันนี่ก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าต้องการงบเพิ่มขณะซันนี่ไปซื้อของก็คุยกับพนักงานร้านถึงการ draft ผู้เล่นบาสเกตบอลปีนี้ซึ่งพนักงานก็ดูจะไม่ค่อยประทับใจทั้งโบวีและสต็อกตันส่วนจอแดนยิ่งรู้สึกเฉยๆเพราะค่าเฉลี่ยทำได้แค่สิบเจ็ดคะแนนต่อเกมและที่ได้อันดับ draft สูงก็เป็นเพราะแค่ชูลูกสุดท้ายลงในการแข่งขันชิงแชมป์มหาวิทยาลัยเมื่อซันนี่กลับมาบ้านขณะนั่งดูเทปของจอแดนก็หันไปเห็นโฆษณาของอาร์เธอร์แอสที่ทางบริษัทผลิตไม้เทนนิสให้โดยเฉพาะ ทันใดนั้นก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆจากลูกยิงที่จอร์แดนทำให้ทีมได้แชมป์รุ่งขึ้นซันนี่ก็รีบไปหาร็อบเพื่อให้ดูเทปชิงแชมป์ซึ่งร็อบก็เคยดูแล้วแต่ซันนี่ก็ยังคงบรรยายถึงสิ่งที่เพิ่งเห็นว่าดีนสมิธหรือโค้ชใช้เจมส์เวอร์ที่เบอร์หนึ่งของทีมเป็นตัวหลอกเพื่อเปิดช่องว่างให้เด็กวัยสิบแปดอย่างจอร์แดนชูตและเป็นไปไม่ได้เลยที่ดีนสมิธเคยพลาดแชมป์มาสามครั้งไม่เคยใช้เด็กปีหนึ่งเป็นตัวจริงจะกล้าใช้แผนพึ่งจอร์แดนเด็กปีหนึ่งคนที่สามที่เคยปั้นดังนั้นอนาคตจอร์แดนจะต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนพร้อมบอกต้องการเซ็นสัญญากับจอร์แดนจะสร้างผลิตภัณฑ์รองเท้าให้จอร์แดนเฉพาะจอร์แดนและจอร์แดนจะไม่ได้แค่ใส่รองเท้าเพราะจอร์แดนคือรองเท้าซึ่งคล้ายๆกับการตลาดของนักเทนนิสชื่ออาร์เธอร์แอสแต่ร็อบก็มองว่ามันเสี่ยงเกินไปอีกอย่างทาง Adidas ก็พร้อมจะทุ่มเงินสู้รวมถึงจอร์แดนเองก็มีท่าทีปฏิเสธไนกี้อย่างชัดเจนด้วยด้านซันนี่เขานำความคิดนี้ไปคุยกับฮาร์เวิร์ดซึ่งฮาร์เวิร์ดก็มองว่าเสี่ยงเกินไปอีกอย่างก็กลัวฟิลจะไม่เห็นด้วยกับไม่รู้ตัวแทนของจอร์แดนจะว่ายังไงบ้างแล้วภาพก็ตัดไปที่ซันนี่โทรไปหาเดวิดตัวแทนของจอร์แดนเพื่อขอนัดเจอกับเจ้าตัวแต่เดวิดก็มองว่าไม่มีประโยชน์เพราะจอร์แดนชอบ Adidas และคงไม่เซ็นกับบริษัทห่วยๆอย่างไนกี้เป็นแน่ ทำให้ซันนี่โมโหเลยแซะชื่ออาดอฟเจ้าของ Adidas เดวิดเลยต้องแก้ตัวแทนและสุดท้ายด้วยความรำคาญเลยยอมบอกจอร์แดนมีค่าตัวเท่าไรรวมถึงจะไปประชุมกับบริษัทคู่แข่งวันไหนบ้างส่วนฟิลหลังซันนี่มาเสนอไอเดียก็ปฏิเสธทันทีเพราะมองนี่ไม่ใช่การเสี่ยงโชคเหมือนอย่างที่ซันนี่ชื่นชอบอีกอย่างจอร์แดนก็เป็นแค่หน้าใหม่ที่ยังไม่เคยเหยียบ เอ็น บี เอ แต่ซันนี่ก็พร้อมเดิมพันหน้าที่การงานกับจอร์แดนแม้จะรู้ว่ามันเสี่ยงมากพร้อมอ้างที่ฟิลยังเสี่ยงขายรองเท้าผ้าใบไทยรถพีมัสจนกลายมาเป็นไนกี้อย่างทุกวันนี้เลยนั่นจึงทำให้ฟิลเริ่มคล้อยตามโดยที่ตอนนี้นั้นทาง Adidas กับ Converse ต่างก็จิ้มชื่อจอร์แดนเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งเช่นกันหลังฟิลอนุมัติซันนี่ก็โทรไปหาเดวิดเพื่อขอเจอจอร์แดนแต่เดวิดก็ยึกยักโดยขอข้อเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรพร้อมห้ามซันนี่โทรไปหาพ่อแม่ของจอร์แดนที่ฉลาดเป็นกรดเด็ดขาดจากนั้นซันนี่ก็ไปปรึกษาจอร์จลาเวลลิงโค้ชโอลิมปิกหรือเพื่อนเจ้าบ่าวซึ่งพอได้เจอกันจอร์จก็บอกพยายามกล่อมจอร์แดนแล้วเพียงแต่เจ้าตัวปฏิเสธต่อให้ไนกี้ซื้อ Mercedes-Benz สามแปดศูนย์ เอส แอล ที่ชื่นชอบให้ก็ตามซันนี่เลยจะลองไปคุยกับพ่อแม่ดูแม้จะเสี่ยงตกงานเนื่องจากประสบการณ์ ยี่สิบ ปีบอกเขาว่าห้ามพลาดกับผู้เล่นคนนี้เด็ดขาดจอเลยเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังว่าตัวเองเคยเสี่ยงไปเดินขบวนแม้จะต้องอดเรียนมหาวิทยาลัยและพอได้ฟังสุนทรพจน์วันนั้นก็ประทับใจมากจนมารู้ภายหลังผู้พูดเปลี่ยนสุนทรพจน์ครึ่งหลังทั้งหมดพอรู้ผู้ชมไม่ชอบจากนั้นก็บอกให้ซันนี่ลองทำตามเสียงหัวใจดูเพียงแต่ซันนี่ยังคงกล้ากลัวกลัวเลยไปปรึกษาฮาร์วาร์ดอีกแล้วก็ต้องอึ้งที่ฮาร์วาร์ดสนับสนุนรวมถึงเชื่อมั่นในตัวเขาโดยทิ้งท้ายว่า ถึงห้ามไปยังไงซะซันนี่ก็ไม่ฟังอยู่ดี ดังนั้นรุ่งขึ้นซันนี่จึงไปหาพ่อแม่ของจอร์แดน แม้นั่นจะทำให้ร็อบไม่พอใจก็ตาม เมื่อซันนี่ได้เจอเจมส์กับเดโลลิสพ่อแม่ของจอร์แดน เดโลลิสก็มีท่าทีไม่พอใจที่ซันนี่บุกมาถึงบ้าน แต่พอซันนี่ใช้ความจริงใจเข้าสู้ก็ยอมคุยด้วยในที่สุด ด้านเดโลลิสแม้เข้าใจว่าซันนี่มาดี แต่เชื่อมั่นว่าการกระทำสำคัญที่สุด พร้อมบอกตรงๆ Adidas คือตัวเลือกแรก รองลงมาคือ Converse ซึ่งเขาก็เข้าใจดีและพร้อมเสี่ยงว่า ถ้าสิ่งที่เขาพูดถึงการประชุมของพวกนั้นผิด ก็ทิ้งการประชุมกับไนกี้ไปได้เลย จากนั้นก็เล่าเป็นฉากๆว่า Converse จะพูดยังไง Adidas จะพูดยังไงบ้าง ทำให้เธอทึ่งและก็อยากฟังจากไนกี้บ้าง เขาเลยบอกเขาเชื่อมั่นในจอแดนสุดใจ เชื่อมั่นว่าจอแดนแตกต่าง และเธอเองก็คงรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว นั่นเลยทำให้เธอยิ้มออกมาครับณวันศุกร์เมื่อเดวิดรู้เรื่องที่ซันนี่แอบไปพบพ่อแม่ของจอแดน ก็โทรมาด่าซันนี่ด้วยความโมโห เพราะมันเป็นการข้ามหน้าข้ามตา พร้อมแซวว่าไนกี้คงเลิกผลิตรองเท้าแอร์โซมาเป็นรองเท้าแอร์จอแดนแทนเป็นแน่ถ้าได้ลายเซ็น ก่อนจะพูดดีๆ ว่าเดโลลิสจะไปพบไนกี้จันทร์หน้า นั่นเลยทำให้ซันนี่ดีใจมาก ส่วนฟิลที่รู้ข่าวและรู้ข้อเสนอที่เดวิดขอ ก็บอกไม่มีปัญญาจ่ายให้ แต่ซันนี่ก็ยืนยันวันนี้จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแน่นอน ทำให้ฟิลเซ็งเพราะซันนี่เถียงหัวชนฝา สุดท้ายเลยยอมให้จัดประชุมได้ครับ ต่อมาซันนี่ก็ไปหาพีทฝ่ายออกแบบรองเท้า ซึ่งพีทก็เข้าใจคอนเซปต์ดีว่าจะต้องทำรองเท้าเพื่อคนคนนั้น แต่โดนใจลูกค้าส่วนใหญ่และสวยที่สุดที่มนุษย์รู้จัก จากนั้นก็ถามทำรองเท้าให้ใคร ซันนี่เลยตอบไมเคิลจอร์แดน ในขณะที่พ่อแม่ของจอร์แดนพาจอร์แดนไปพูดคุยกับบริษัทต่างๆ ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ซันนี่ ร็อบ และพีทปรึกษากันเรื่องรูปแบบรองเท้า ซึ่งซันนี่ก็รู้สึกว่ายังไม่สวย เพราะอยากได้สีแดงกับดำเหมือนทีมชิคาโกบลูจนรู้ เอ็น บี เอ กำหนดให้รองเท้าต้องมีสีขาว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เช่นนั้นโดนปรับ ร็อบเลยเสนอให้เพิ่มสีแดงได้ตามใจ ส่วนค่าปรับแต่ละนัดทางไนกี้จะรับผิดชอบเอง ซึ่งก็น่าจะเป็นผลดีต่อการตลาดด้วย เนื่องจากเรื่องนี้จะโดนพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งแน่นอน พีเลยจะจัดเต็มพร้อมบอกความฝันว่าจะนำเทคโนโลยี Air Sole มาใส่ โดยจะให้ชื่อรองเท้าว่า Air Jordan ทำให้ซันนี่เซ็งขึ้นมาทันที เพราะเดวิดพูดถึงชื่อนี้ก่อน แต่ก็จะย้วนยวนว่าพีทเป็นคนคิดครับด้านซันนี่ร็อบมาปรับทุกข์กับเขาว่าหลังจากหย่าร็อบก็มีปัญหากับลูกสาววัยเจ็ดขวบ ดังนั้นเลยตัดสินใจนำรองเท้าไปให้ลูกสาวทุกอาทิตย์กว่า หกสิบ คู่ จนกลายเป็นสิ่งที่ลูกตั้งหน้าตั้งตารอเจอร็อบ แต่ถ้าเซ็นสัญญากับจอร์แดนไม่สำเร็จ ทั้งหมดจะตกงานและร็อบจะอดเจอลูก ทำให้ซันนี่รู้สึกหนักใจ ก่อนจะนำคัพเค้กออกมาฉลองวันเกิดร็อบแล้วก็ไปดูแบบจำลองรองเท้าที่พีทออกแบบซึ่งทุกคนก็ชื่นชอบมันมากส่วนเดโลลิสหลังไปพบ Converse และ Adidas ก็พบว่าพวกนั้นพูดเหมือนกับที่ซันนี่บอกไว้ไม่มีผิดตกดึกคืนวันอาทิตย์เมื่อฟิลเข้ามาที่บริษัทก็พบว่าซันนี่ทำงานวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเลยถามรุ่นรองเท้าชื่ออะไรซึ่งพอรู้ว่าชื่อแอร์จอร์แดนก็ทำหน้าแปลกๆก่อนบอกเดี๋ยวก็คงชอบเองโดยไม่ลืมบอกยอมอนุมัติงบให้ซันนี่ครับต่อมาซันนี่ฟิลฮาวเวิร์ดและร็อบก็มาวางแผนกันว่าซันนี่จะเป็นคนไปรับครอบครัวจอร์แดนหน้าบริษัทแล้วส่งต่อให้ฮาวเวิร์ดโดยที่ฟิลจะแกล้งมาสายเจ็ดนาทีเพื่อทุกคนจะได้มองว่าจอร์แดนสำคัญตบท้ายด้วยวิดีโอที่ร็อบเตรียมมาหลังซันนี่ท่องสุนทรพจน์มาทั้งคืนรุ่งเช้าซันนี่ก็มารอรับครอบครัวจอร์แดนตามแผนสักพักฮาวเวิร์ดก็ตามมาคุยยังห้องประชุมนั่นเลยทำให้บรรยากาศเริ่มผ่อนคลายซันนี่เลยใช้โอกาสนั้นโชว์รองเท้า Air Jordan วันซึ่งมีเพียงคู่เดียวทำให้จอร์แดนประทับใจเนื่องจากมันเป็นสีแดงดำของชิคาโกบลูพีเลยเสริมว่ารองเท้าจะถูกออกแบบมาโดยเฉพาะจากแม่พิมพ์รูปเท้าของจอร์แดนแต่เจมส์หรือพ่อก็สงสัยในว่า เอ็น บี เอ มีกฎซันนี่เลยรีบบอกว่าทางเราไม่สนกฎนั้นและค่าปรับทุกนัดไนกี้จะเป็นคนจ่ายให้ทันใดนั้นฟิลก็โผล่มาและบอกเกือบพลาดการประชุมครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตนั่นเลยทำให้ครอบครัวประทับใจส่วนร็อบก็รีบเปิดวิดีโอให้ทุกคนดูตามแผนครับขณะทุกคนดูวิดีโอซันนี่ก็สังเกตเห็นจอร์แดนมีท่าทีไม่พอใจดังนั้นเลยบอกให้ร็อบปิดแล้วหันมาบอกจอร์แดนว่าเขามีเงินซื้อเกือบทุกอย่างได้ยกเว้นตำนานที่ต้องสร้างเองซึ่งซันนี่ก็เดาว่าอนาคตเขาจะเข้า เอ็น บี เอ คว้าแชมป์ผู้คนจะยกย่องเขาอย่างไม่เคยมีมาก่อนแต่เมื่อไปถึงจุดสูงสุดแล้วผู้คนจะกระชากเขาลงมาจากนั้นเขาจะถูกโจมตีหักหลังทำให้อับอายแล้วเขาจะทำยังไงจะรวบรวมความมุ่งมั่นกลับมาได้ไหมนั่นคือคำถามสำคัญในชีวิตซึ่งเขาคงรู้คำตอบอยู่แล้วดังนั้นไนกี้จึงอยู่ตรงนี้รองเท้าก็คือรองเท้าจนกระทั่งมีคนใส่มันมันถึงมีความหมายทุกคนที่ใส่จึงอยากสัมผัสความยิ่งใหญ่นั้นเพื่อให้ชีวิตของเขามีความหมายรวมถึงชีวิตพวกเราด้วยและเขาจะถูกจดจำตลอดไปเพราะเขาคือไมเคิลจอร์แดนชายที่ทำให้พวกเราทุกคนอยากโบยบินนั่นเลยทำให้ทุกคนซาบซึ้งมากจากนั้นฟิลก็ยื่นข้อเสนอให้เดวิดเลยบอกจะขอกลับไปดูข้อเสนอของทุกบริษัทก่อนแล้วจะติดต่อกลับมาซึ่งหลังจากจอร์แดนกลับไปทีมก็หันมาตกใจและชื่นชมกับสุนทรพจน์ที่ซันนี่ด้นสดขึ้นมาครับหลายวันผ่านไป ซันนี่ก็รู้สึกกระวนกระวายใจมากและรอคอยข่าวดีจากเดวิดจนวันหนึ่งฮาวเวิร์ดก็โทรมาแจ้งข่าวว่า Adidas สู้ราคารวมถึงจะให้รถเบนซ์ด้วยทำให้ซันนี่หนักใจเพราะทุ่มหมดหน้าตักไปแล้วก่อนจะขอบคุณที่ฮาวเวิร์ดเชื่อมั่นในตัวเขาครับหลังซันนี่วางสายก็หันไปเจอร็อบกับทีมงานทุกคนนั่นก็ยิ่งทำให้เขาเครียดกว่าเดิมเพราะเป็นคนทำให้ทุกคนตกงานทันใดนั้นเดโลลิสก็โทรมาบอกข่าวเขาเลยบอก just do it หรือบอกมาได้เลยเธอจึงบอกว่าลูกชายจะรับข้อเสนอกับรองเท้าที่ตั้งชื่อเหมือนตัวเองทำให้เขาตกใจและดีใจมากแต่เธอก็แทรกเงื่อนไขอีกข้อคือจอแดนจะต้องได้เปอร์เซ็นต์จากรายได้ของการขายรองเท้าทุกคู่ที่มีชื่อของไมเคิลจอแดนติดอยู่ซันนี่จึงอึ้งไปเพราะไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนและทางคณะกรรมการคงไม่ยอมเป็นแน่เธอจึงย้อนเขาว่าจอแดนอยากให้รองเท้ามีความหมายเพื่อให้ทุกคนที่สวมใส่รู้ว่ารองเท้านี้มาจากผู้เล่นหน้าใหม่แห่งปีทำแต้มเฉลี่ยเกิน สี่สิบ ทุกเกมติดออลสตาร์เป็น เอ็ม วี พี รวมถึงติดผู้เล่นแนวรับและผู้ทำคะแนนสูงสุดแห่งปีแต่เขาก็มองว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยรวมถึงในแง่การตลาดด้วยทว่าเธอก็คงยืนยันและบอกว่ามันถึงเวลาเปลี่ยนแล้วอีกอย่างไม่ใช่ เอ็น บี เอ ที่จะโปรโมทจอแดนแต่เป็นจอแดนต่างหากที่จะทำให้ เอ็น บี เอ กลับมายิ่งใหญ่เพียงแต่เขาให้ไม่ได้จริงๆเนื่องจากนั่นเป็นข้อเสนอสูงที่สุดแล้วซึ่งเธอก็เข้าใจดีว่าธุรกิจมันไม่แฟร์แต่บางครั้งเมื่อเราเจอคนที่สุดยอดเอามากๆเราก็ควรยื่นข้อเสนอตามคุณค่าของบุคคลนั้นพร้อมถามเขาเป็นคำถามสุดท้ายไหนว่าเชื่อมั่นในตัวจอแดนก่อนทิ้งท้ายรองเท้าก็คือรองเท้าจนกระทั่งจอแดนได้สวมใส่มันเมื่อฟิลได้เจอซันนี่ก็ดีใจเพราะคิดว่าปิดดีลได้แล้วแต่ซันนี่ก็ส่ายหน้าก่อนบอกอาดิดาสสู้ราคาแถมเดลลิสก็เพิ่มเงื่อนไขต้องการส่วนแบ่งจากการขายรองเท้าอีกทำให้ฟิลหนักใจก่อนจะตอบตกลงซันนี่จึงอึ้งไปกับคำตอบฟิลเลยทำหน้างงๆด้วยพร้อมถามไหนว่าซันนี่เชื่อมั่นในตัวจอแดนแต่ซันนี่ก็กลัวฟิลจะมีปัญหากับคณะกรรมการเผลอๆจะโดนปลดไปด้วยเพราะมันเสี่ยงมากฟิลเลยยิ้มออกมาและบอกนี่แหละการตลาดแบบแหกกฎของไนกี้ซันนี่เลยรีบโทรไปบอกเดโลลิสนั่นเลยทำให้เธอดีใจมากส่วนซันนี่หลังจากวางสายก็ออกไปตะโกนบอกทีมงานว่าเราเซ็นสัญญากับไมเคิลจอแดนได้แล้วทำให้ร็อบที่รู้ข่าวดีใจจากนั้นซันนี่ก็โทรไปขอบคุณเดวิดซึ่งเดวิดก็กำลังเซ็งเพราะ Adidas ไม่ยอมสู้ค่าตัวและบอกตัวเองไม่มีเพื่อนมีแต่ลูกค้าและสักวันจะรวยจากการขายธุรกิจไปนั่งกินข้าวคนเดียวก่อนจะเอ่ยถึงชื่อลูกค้ารายใหม่คือแพทริกอีวิงรวมถึงทวงบุญคุณเพราะชื่อแอร์จอแดนเดวิดเป็นคนคิดซันนี่จึงรีบแย้งว่าพีทเป็นคนคิดต่างหากพร้อมกับตัดสายไป นั่นเลยทำให้เดวิดโมโหมากครับ เมื่อซันนี่ได้เจอฟิลก็พบฟิลกำลังหนักใจ เพราะกลัวนักกีฬาจะเรียกร้องมากขึ้นกว่าเดิม ก่อนจะเปลี่ยนไปคุยถึงเรื่องชื่อบริษัท ที่ตอนแรกจะใช้ชื่อว่า Dimension Six แต่คนอื่นๆกลับชอบไนกี้ส่วนโลโก้ก็ได้แคโรลินเดวิสันออกแบบให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สนนราคา สามสิบห้า ดอล ซึ่งทีแรกเขาก็รู้สึกไม่ชอบ แต่เดี๋ยวก็คงชอบเอง สักพักก็ปลอบใจตัวเองว่าแอร์จอร์แดนคงขายได้ไม่มากเท่าไหร่ และคงไม่เกินยอดขายสูงสุดที่ สาม ล้าน เพียงแต่ความจริงนั้นแอร์จอร์แดนขายได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านในปีแรก ส่วนซันนี่ก็ไปร้านสะดวกซื้ออีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ดูเหมือนพนักงานจะรู้ซึ้งถึงความสามารถของจอร์แดนแล้วครับ ก่อนจบภาพก็ตัดมาที่ซันนี่มาวิ่งออกกำลังกาย แต่สักพักก็หยุดวิ่งเพราะเหนื่อย แล้วหนังก็บรรยายว่ารองเท้าแอร์จอร์แดนมียอดขาย สี่พัน ล้านต่อปี ส่งผลให้จอร์แดนมีรายได้กว่า สี่ร้อย ล้านปีไปด้วย ดังนั้นไนกี้จึงตัดสินใจซื้อรถเบนซ์ให้จอร์แดน ส่วนร็อบก็ได้ความดีความชอบที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในการตลาดครั้งนี้ และในปี สองพันสาม ไนกี้ได้ซื้อคอนเวิร์ส ส่วนฟิลก็ได้บริจาคเงินกว่า สองพัน ล้านให้การกุศล รวมถึงน่าเสียดายที่พีทคนคิดโลโก้ภาพเงาของจอร์แดนบนรองเท้าเสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบแปด ปี หนึ่งเดือนก่อนการประกาศผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ ส่วนเดวิดก็ได้ขายบริษัทในราคา หนึ่งร้อย ล้าน ซึ่งคืนนั้นก็ได้มีคนเห็นว่าเขานั่งทานข้าวอยู่คนเดียว ส่วนจอร์จก็ได้ปฏิเสธเงิน สาม ล้านที่จะมาซื้อสุนทรพจน์ที่เขามี และจอร์แดนได้กล่าวถึงเขาว่าหากขาดจอร์จการเซ็นสัญญากับไนกี้ก็คงไม่เกิดขึ้น และในปี สองพันสิบสี่ ซันนี่ก็ได้มีส่วนสำคัญในการฟ้องร้องสิทธิ์ให้กับนักกีฬา เช่นเดียวกับเดโรลิสที่บริหารองค์กรการกุศลหลายแห่งสำหรับเด็กด้อยโอกาส รวมทั้งมูลนิธิเจมส์จอร์แดนด้วย สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของบริษัทไนกี้ที่พยายามล่าลายเซ็นของนักบาส no name ชื่อไมเคิลจอร์แดน ซึ่งก็ต้องต่อสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่คือ Adidas กับ Converse ผลสุดท้ายก็เป็นทีมงานของไนกี้ที่ทุ่มเทและล่าลายเซ็นของจอร์แดนมาได้ ส่งผลให้บริษัทไนกี้ยิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง แอร์ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดหก คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ